วิธีสแกนไม่ให้มิจฉาชีพโทรเข้ามาทำยังไงไปฟังกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สักขยะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆที่ทางช่อง YouTube ศศิภา Channel นะคะ วันนี้มีเรื่องมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน เฉพาะสำหรับผู้พิการทางสายตาที่ใช้ซัมซุงนะคะ กับเรื่องของการวิธีสแกนนะคะไม่ให้มิจฉาชีพโทรเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ อ่ะโอเคค่ะ
8:03
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปทำกันเลยดีกว่านะ สักครู่ค่ะ
Cancel ปุ่มหักกันปุ่ม หน้าหลักปุ่ม หน้าแรก
คำแรกนะคะ ไปที่โทรศัพท์ก่อนนะ ไปที่โทรศัพท์ก่อน
กล้องถ่ายรูป Internet Messages โทรศัพท์ โทรศัพท์
พอเข้ามาโทรศัพท์แล้วนะคะ ไปหา ถ้าใครที่ใช้ซัมซุงนะคะไม่ว่าจะเป็น Samsung A05 หรือ Samsung อะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ปัดขวานะคะ ไปหาคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมเลยค่ะ
โทรศัพท์กรองกันค้นหาตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
เมื่อเจอตัวเลือกเพิ่มเติมแล้วนะคะ แตะสองครั้งเข้าไปค่ะ แล้วก็ปัดต่อไปนะคะ แตะเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ลบ
มีลบ
แสดงข้อความ
แสดงข้อความ
ซ่อนการโทรที่บล็อก
แจ้งเตือนเจอที่บล็อก
เวลาการโทรทั้งหมด
เวลาการโทรทั้งหมด
การตั้งค่า
การตั้งค่านะคะ หรือถ้าใครที่ไม่อยากที่จะปัดขวาไปยาวๆนะคะ ให้ปัดซ้ายมาสุดๆเลย ปัดซ้ายมาสุดๆจนกระทั่งถึงการตั้งค่านะคะอ่ะเมื่อเจอการตั้งค่าของโทรศัพท์แล้วแตะเข้าไปเลยค่ะ
การตั้งค่า การตั้งค่าโทร
แล้วทีนี้ปัดขวามาค่ะ
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม การตั้งค่าโทร
การตั้งค่าโทรนะคะ
บล็อกหมายเลข
บล็อกหมายเลขนะคะเดี๋ยวบล็อกหมายเลขอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะปัดขวามาค่ะ
ID ผู้โทรและการป้องกันสแปม
ID ผู้โทรและการป้องกันสแปมนะคะเนี่ยเจอแล้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้ปัดขวามาค่ะ
หาตำแหน่งขึ้น ปุ่ม ID ผู้โต และการป้องกันสแปม
ปัดขวามาอีกค่ะ
ตัวเลือกเพิ่มเติม ปุ่ม
ปัดขวามาอีกค่ะ
ID ผู้โต และการป้องกันสแปม เปิด สลับ
ID ผู้เธอนะคะ จริงๆอ่ะ ID ผู้เธอน่ะ เราไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยซ้ำนะ แต่ก็ ไม่น่าใช่นะคะไม่น่าเกี่ยวกัน ทีนี้ ปัดขวามาค่ะ
ใช้ IR เพื่อระบุผู้โทษแปมและหลอกลวง รวมทั้งผู้โตคนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อของคุณ
ปัดขวามาค่ะ
บล็อกการโชว์แปมและจากมิจฉาชีพ
บล็อกการแชทสแปม จากมิจฉาชีพนะคะ ทีนี้ปัดขวามาค่ะ
On switch
on นะคะ สำหรับไม่ว่าจะเป็น GCO หรือ TalkBack นะคะ ทำได้หมดค่ะ on ก็คือเปิดอยู่นะคะใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ไปเปิดเอาไว้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ไปเปิดเอาไว้นะคะทีนี้ปัดขวามาค่ะ
บล็อกการโชว์แปมและการโตจากมิจฉาชีพทั้งหมด Uncheck
บล็อกการสแปม และ จากมิจฉาชีพทั้งหมดนะคะฟังอีกครั้งหนึ่ง
On บล็อกการโชว์แปมและการโตจากมิจฉาชีพทั้งหมด Uncheck
นะคะอันนี้แล้วแต่ว่าคนไหนจะเลือกอันไหนนะคะทีนี้ปัดขวามาค่ะ
บล็อกการโตจากมิจฉาชีพที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นเช็ค
บล็อกการโทร อะไร
บล็อกการโตจากมิจฉาชีพที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นเช็ค
บล็อกการโทรจากมิจฉาชีพที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นนะคะ หรือจะเลือกอันนี้
บล็อกการโชว์แปมและการโตจากมิจฉาชีพทั้งหมด Uncheck
นะคะเลือกสองอันนี้หรือจะเลือกอันนี้นะคะเลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้นะคะ
บล็อกการโตจากการแจ้งเตือนนโยบายความเป็นส่วนตัวลิงก์
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะทีนี้ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะคะว่า เราจะเลือกการ แชร์สแปม เบอร์มิจฉาชีพทั้งหมดกับ
บล็อกการโตจากมิจฉาชีพที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นเช็ค
บล็อกการโทร กับจากมิจฉาชีพที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้น นะคะจะเลือกอันนี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันก็ป้องกัน ได้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะก็ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะคะ
กลับปุ่มล่าสุดปุ่มหน้าแรก
เดี๋ยวขอ
Easy Voice Recorder
อนุญาตกลับ
กันปุ่ม
โอเคค่ะก็ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้กันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปัก รักษาคุ้มครองทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ